เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวประจำวันที่ 21 กรกฎาคม วันนี้ครับเรามาเริ่มกันที่ข่าวคราวด้านตลาดนักเตะของทีมที่น่าสนใจกันก่อน เริ่มกันที่ดีลที่แฟนผีทุกคนกำลังลุ้นตัวโก่งเลยนะครับอย่างดีลของมานูเอล อูกาเต้กองกลางของปารีสแซงต์แชร์กแมงซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมามีการโหมกระแสจากนักข่าวระดับ tier 2 อย่างซันติเอลนาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานั้นกำลังจะปิดดีลมานูเอล อูกาเต้ได้แล้วแต่ทั้งนี้ครับกับดีลดังกล่าวฟลาบิซโอ โรมาโนนักข่าวที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดคนหนึ่งด้านตลาดซื้อขายก็ได้ออกมาสวนหมัดเด็ดทันทีนะครับว่าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดการเจรจาระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับปารีสแซงต์แชร์กแมงยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลยแม้แต่น้อยครับและในช่วง 1-2 วันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนักด้วยกับดีลนี้และที่สำคัญไปกว่านั้นอาจจะต้องใช้เวลาในการเจรจาอีกสักพักใหญ่เลยครับถึงแม้นักเตะจะแจ้งต่อเจ้าสังกัดไปแล้วว่าอยากจะย้ายมาร่วมทีมปีศาจแดงของเราแต่ถ้าว่าเรื่องราคานักเตะที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงตั้งขายไว้สูงถึง 70 ล้านยูโรพวกเขายืนยันว่าจะไม่ลดลงมาต่ำกว่านี้อีกแล้วครับทำให้การเจรจาไม่มีความคืบหน้าเลยส่วนอีกดีลอย่างมัทไทส์เดลิกกองหลังจากบาเยิร์นนั้นทางฟลาบิซโอโรมาโนนะครับก็ได้มีอัปเดตเข้ามาเช่นกันว่ากรณีของเดลิกนั้นคล้ายๆกับดีลของมาเนลอูกาเต้เลยครับคือตัวนักเตะนะตอบตกลงย้ายร่วมทีมแล้วการคุยรายละเอียดสัญญาส่วนตัวต่างๆก็ตกลงกันได้หมดแล้วเช่นกันแต่ก็ติดที่เรื่องของค่าตัวที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่ยอมจ่ายเงินต้นตามราคาที่บาเยิร์นตั้งเอาไว้สูงถึง 50 ล้านยูโรทำให้การเจรจายังไม่มีความคืบหน้าเหมือนกับดีลของอูกาเต้เลยครับบวกกับการที่แมนยูไนเต็ดยังต้องเคลียร์พื้นที่ว่างในตำแหน่งกองหลังอีกสัก 1-2 ตำแหน่งออกไปด้วยเรากลับไปที่ดีลของมานูเอล อูกาเต้กันหน่อยนะครับด้วยการที่แมนยูไนเต็ดเรานั้นอยากจะได้ตัวนักเตะมาร่วมทีมแหละแต่การเจรจามันไม่มีความคืบหน้าจริงๆครับในช่วงตลอด 2-3 วันที่ผ่านมาทำให้เกิดกระแสข่าวว่าแมนยูไนเต็ดอาจจะดองดีลนี้ไว้ก่อนครับเพราะว่าสโมสรก็มี list B ที่วิเคราะห์เอาไว้แล้วอย่างดีเช่นกันก็คือมาตินซูบิเมนดี้มิดฟิลด์ตัวกลางจอมเทคนิคของสโมสรเรอัลโซเซดัดที่เพิ่งจะคว้าแชมป์ยูโร 2024 กับทีมชาติสเปนมาหมาดๆเป็นเป้าหมายของทีมไว้เช่นกันด้วยจะว่าไปแล้วซูบิเมนดี้คุณภาพโดยรวมดีกว่าและก็อาจจะตอบโจทย์ตรงกลางสนามของทีมมากกว่าเสียด้วยซ้ำครับเพราะว่าอูกาเต้เนี่ยเด่นแค่เกมรับและก็เป็นบอลมิติเดียวซึ่งไม่ต่างจากอัมราบัตที่ก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่ก็รอให้แมนยูไนเต็ดเรานั้นตัดสินใจว่าจะซื้อขาดไปร่วมทีมหรือเปล่าและวันนี้ครับก็เป็นวันสุดท้ายที่ออปชั่นสามารถเปิดใช้ได้ทั้งนี้ก็ถือว่าน่าสนใจเลยนะครับกับดีลของมาตินซูบิเมนดี้หากว่าทีมมีการเจรจาเข้าไปจริงๆเราไปต่อกันที่อีกดีลกองหลังอย่างเจอราร์ดแบรนเวตของเอเวอร์ตันนะครับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรานั้นโดนปัดข้อเสนอซื้อตัวมาแล้วถึง 2 ครั้งติดๆจนท้ายสุดสโมสรก็ไปเปิดตัวเลนี่โยโรปราการหลังดาวรุ่งจากลิวจนเกิดดราม่าตามมามากมายเลยครับว่าทำไมกล้าทุ่มซื้อกองหลังนอกลีกแถมอายุยังน้อยมาร่วมทีมแต่ดันไม่กล้าทุ่มซื้อเจอราร์ดแบรนเวตที่เป็นนักเตะชาวอังกฤษแถมก็ยังมีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกมาแล้วบ้าง ทั้งนี้ครับไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่เนาะตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรานั้นก็มีสิทธิ์จะได้ตัวกองหลังของทีมท็อฟฟี่วัย 21 ปีรายนี้กลับมาร่วมทีมอีกครั้งครับเมื่อทางดาวิดออนสตีนนักข่าวระดับ tier หนึ่งของสื่อน้ำดีอังกฤษอย่าง The Atlantic ได้ออกมารายงานว่าตอนนี้เอเวอร์ตันตกเข้าสู่สถานะความไม่มั่นคงทางการเงินอีกครั้งครับหลังกลุ่มทุน The Friedkin Group ตัดสินใจถอนตัวออกจากความพยายามเทคโอเวอร์สโมสรแล้วเนื่องจากว่าพวกเขาเช็คบัญชีทางการเงินย้อนหลังของสโมสรอย่างละเอียดแล้วแต่ปรากฏว่าเอเวอร์ตันมีภาระหนี้ที่สูงมากเกินไปครับซึ่งกับเรื่องนี้เองอาจทำให้เอเวอร์ตันจำเป็นต้องขายนักเตะออกจากทีมเพิ่มเติมอย่างเร่งด่วนเลยครับในซัมเมอร์นี้เพื่อเข้ามาพยุงบัญชีรอบใหม่หลังการเทคโอเวอร์สโมสรไม่เกิดขึ้นและแน่นอนครับว่าเจอราร์ด แบรนเวตนั้นคือนักเตะที่พวกเขามีโอกาสขายออกได้มากที่สุดแล้วณเวลานี้ครับ เรามาต่อกันที่ความเคลื่อนไหวหลังเกมปรีซีซั่นนัดที่ 2 เมื่อคืนที่ผ่านมากันนะครับด้วยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คืนฟอร์มด้วยการบุกไปอัดกลาสโกว์เรนเจอร์ถึงสกอตแลนด์2-0 กับประตูแรกของอามัดดิโอโลในครึ่งแรกและก็ประตูที่ 2 ในช่วงครึ่งหลังจากโจฮูกิลซึ่งทุกอย่างนะครับก็ถือว่าเป็นไปด้วยดีเกมนี้ดูเล่นเป็นเรื่องเป็นราวมากขึ้นกว่านัดก่อนเยอะเลยครับโดยเฉพาะอามัดดิโอโลที่การเล่นดูโตขึ้นอย่างชัดเจนจังหวะเลี้ยงจังหวะจ่ายดูตัดสินใจได้อย่างดีและก็แม่นยำกว่าเดิมมากถือว่าเป็นอีกหนึ่งความหวังของทีมในตำแหน่งปีกขวายุคใหม่เลยครับในรายของเจดอนซันโชที่มีปัญหากับเอริค เทนฮากเมื่อปีก่อนจนโดนส่งไปเล่นแบบยืมตัวกับดอร์ทมุนด์ก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกันส่วนทางด้านเลนี่โยโรกองหลังตัวใหม่ของทีมนั้นก็ทำได้ที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยเลยครับตลอด 45 นาทีที่ได้รับโอกาสทั้งการเข้าสกัดการดักบอลการวางบอลยาวหรือว่าเรื่องความนิ่งของเจ้าตัวที่ดูและก็วัดแค่ 45 นาทีนี้นะครับไม่แปลกใจเลยที่ว่าเป็นเป้าหมายของหลายๆทีมในช่วงตลาดรอบนี้แต่หลังจากนี้ก็ต้องดูกันยาวๆครับเนาะว่าจะยังคงรักษามาตรฐานบวกกับพัฒนาตัวเองไปได้มากกว่านี้หรือไม่และกับสถิติหลังเกมที่มีการบันทึกเอาไว้ของเลนี่โยโรนะครับก็ดังนี้เลยจ่ายบอลสำเร็จ 44 ครั้งจากทั้งหมด 48 ครั้งครับสัมผัสบอลไป 51 ครั้งวางบอลยาวแม่นยำ 4 ครั้งจ่ายบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายไป 3 ครั้งชนะดวลคู่แข่ง 2 ครั้งแท็กเกิลชนะ 2 ครั้งแย่งบอลสำเร็จ 2 ครั้งไม่เสียฟาวล์และก็ไม่โดนเลี้ยงผ่านเลยครับตลอด 45 นาทีที่ลงสนาม ทั้งนี้หลังเกมดังกล่าวนะครับเลนี่โยโรก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงการลงสนามนัดแรกของเจ้าตัวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งเขาก็ระบุว่าเป็นอะไรที่น่าเหลือเชื่อที่แฟนบอลเข้ามาให้การ support กันอย่างล้นหลามเลยครับและเขาก็ยอมรับว่าพอใจกับฟอร์มการเล่นโดยรวมของตัวเองและก็เพื่อนร่วมทีมด้วยก่อนที่จะต้องเดินทางไกลไปยังเกมปรีซีซั่นนัดที่ 3 ที่สหรัฐอเมริกาในวันพุธที่จะถึงนี้แล้วครับซึ่งเลนี่โยโรก็ได้ระบุหลังเกมกับ Glasgow Rangers เอาไว้ว่ามันเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมมากของทีมและผมก็พอใจกับฟอร์มของตัวเองด้วยสตาฟโค้ชทุกคนช่วยเหลือผมได้เยอะมากเลยล่ะทุกคนทำให้ผมรู้สึกผ่อนคลายที่ได้มาอยู่ที่นี่และผมก็หวังว่าจะสามารถรักษาระดับการเล่นของตัวเองในเกมนี้สำหรับเกมต่อๆไปด้วยแฟนบอลของเราก็น่าทึ่งมากเลยนะและก็มีอยู่ทุกที่จริงๆซึ่งมันก็สำคัญมากสำหรับการต้อนรับจากพวกเขาและผมก็ขอบคุณมากจริงๆเราจะเดินทางไปยังสหรัฐอเมริกาในวันพุธนี้แล้วและก็มีอีก3เกมที่รอเราอยู่ข้างหน้า แฟนบอลที่นั่นรอเราอยู่ ดังนั้นผมและทีมจะทุ่มเทอย่างเต็มที่เพื่อให้ได้รับชัยชนะจากทั้ง 3 เกม เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของเอริค เทนฮากกันบ้างนะครับ หลังเกมอุ่นเครื่องเมื่อคืนที่ผ่านมากับ Glasgow Rangers ซึ่งเขาก็ได้กล่าวชมลูกทีมครับที่ทำผลงานได้ดี แก้ตัวจากเกมนัดก่อนได้ โดยเฉพาะเรื่องฟอร์มการเล่นครับที่ยกระดับขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด เล่นเป็นทีมมากขึ้นทั้งครึ่งแรกและก็ครึ่งหลัง นอกจากนี้ครับเอริค เทนฮากก็ยังได้กล่าวชมอามัด ดิโอโลที่เกมนี้เป็นนักเตะที่โดดเด่นที่สุดของทีม และก็เล่นงานเกมรับของเจ้าถิ่นเรนเจอร์สได้อยู่ตลอด ซึ่งเทนฮากนะครับก็มั่นใจว่าในซีซั่นนี้อามัด ดิโอโลจะกลายเป็นส่วนสำคัญของทีม เพราะว่าเก็บประสบการณ์มาเต็มที่แล้วนั่นเองครับ ซึ่งกับเรื่องราวดังกล่าวเอริค เทนฮากก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่า ในซีซั่นนี้มันจะเป็นปีของอามัด ดิโอโลและก็เป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมที่เขาเริ่มต้นได้ดีแบบนี้ เสียดายนัดก่อนกับโรเซนบอกเขาไม่สามารถลงสนามได้ แต่วันนี้เขามีเกมที่ดีจริงๆ เราต้องมองเขาด้วยวิธีที่แตกต่างออกไปจากเดิม แน่นอนว่าอามัดเนี่ยยังอายุน้อย แต่เขาก็ไม่ได้ไร้ประสบการณ์อีกต่อไปแล้ว ซีซั่นก่อนเราทราบดีว่าเขาเจอกับช่วงเวลาที่ยากลำบากหลายต่อหลายครั้งเพราะอาการบาดเจ็บ แต่ตอนท้ายเขาก็กลับมาช่วยทีมได้ และก็มีช่วงเวลาที่ดีกับทีมอยู่ช่วงหนึ่งเขาว่าก่อนหน้านั้นเขาก็มีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมเช่นกันนะในการเล่นที่เดอะแชมเปี้ยนชิพ ส่วนเกมปรีซีซั่นนัดนี้มันก็เป็นเกมที่ดีแหละ แต่เราก็ต้องการชนะทุกนัดรวมไปถึงเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นด้วยดังนั้นเกมวันจันทร์ที่ผ่านมาทำให้ผมผิดหวังจริงๆ โดยเฉพาะเรื่องของฟอร์มการเล่นที่ต่ำกว่ามาตรฐานอย่างมาก เราต้องการยกระดับฟอร์มการเล่นจากเกมนัดก่อน และนั่นก็คือสิ่งที่เห็นในวันนี้ เราทำได้ดีขึ้นมากเลยนะ โดยเฉพาะเรื่องความดุดัน เราเป็นฝ่ายครองเกมได้เหนือกว่า และก็เล่นด้วยทีมเวิร์กที่ดีทั้งครึ่งแรกและก็ครึ่งหลังด้วย หลังจากนั้นเอริค เทนฮากก็ได้ให้สัมภาษณ์ทิ้งท้ายนะครับโดยได้กล่าวชมทีมงานซื้อขายหลังบ้านของสโมสร ที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากครับในตลาดนักเตะรอบนี้ ซึ่งเขาได้กล่าวชมว่าเป็นเรื่องที่ดีมากที่เราเป็นผู้นำหน้าคู่แข่งในตลาดซื้อขาย ยิ่งคุณได้นักเตะมาร่วมทีมเร็วเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งสามารถเริ่มจัดการทีมได้เร็วมากขึ้นเท่านั้น เรามีความทะเยอทะยานอย่างมากเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับซีซั่นใหม่ ตอนนี้ทีมบริหารเนี่ยทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม และนั่นคือสิ่งที่เราต้องการจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ใครดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับพวกเรานะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ